คุณผู้ชมจุดที่เป็นพื้นที่ประสบภัยเช้าวันนี้ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก็คือที่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาที่เปิดสอนมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะก่อนจะยกระดับมาเป็นมหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดูจากสภาพกายภาพกันค่ะที่นี่เนี่ยเป็นแอ่งกระทะค่ะอยู่ใกล้กับแนวเขาดอยหลวงต้นน้ำที่เกิดเหตุคือแม่กาหลวงค่ะตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าน้ำจะต้องไหลไปที่อ่างเก็บน้ำแม่ต่ำและปลายทางอยู่ที่กวานพะเยาสถาบันการศึกษามาสร้างแล้วก็อยู่ในเส้นทางน้ำค่ะคนในพื้นที่ให้ข้อมูลว่าบริเวณหอพักซึ่งเราเห็นภาพว่ามันมีน้ำป่าทะลักเข้ามาเนี่ยค่ะมีการก่อสร้างมาในภายหลังจุดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็เกิดน้ำท่วมซ้ำซากอยู่เป็นประจำแหล่งข่าวอ้างว่ามีการถมดินก่อสร้างในพื้นที่ลำคลองด้วยค่ะทำให้วันนี้นะคะจะต้องเตือนภัยสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่กาดแม่ตามแมคโครพะเยาโบราณสถานร่องไฮต้องเตรียมแผนสำหรับคุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะทีนี้ค่ะดิฉันไปตรวจสอบการเตือนภัยเพิ่มเติมนะคะปรากฏว่าเมื่อวานนี้เราให้ข้อมูลคุณผู้ชมไปแล้วล่ะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำตอนบนเนี่ยมันจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากแถบพะเยาน่านแต่พอไปดูข้อมูลของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งอยู่ในการดูแลของปภ.ค่ะออกมาล่าสุด สิบหก กันยายนไม่มีคำเตือนน้ำป่าที่จังหวัดพะเยาความไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วง สี่นาฬิกากำลังนอนกันหลับลึกค่ะจู่ๆน้ำป่าทะลักเข้ามาคำถามก็คือแล้วระบบการเตือนภัยควรจะต้องเป็นอย่างไรช่วงเช้าที่ฉันโทรศัพท์ไปสอบถามคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดมหาดไทยซึ่งดูแลปภ.อยู่ค่ะท่านก็บอกว่าขอตรวจสอบรายละเอียดหน่อยว่ามีหรือไม่มีคำเตือนม.พะเยาให้ได้รู้ล่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมวันนี้ ประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงที่ฝนเข้มข้นค่ะยังคงตรวจพบกลุ่มฝนกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศแทบจะทุกภาคเลยก็ว่าได้ค่ะตอนบนนะคะยังคงต้องเตือนคุณผู้ชมที่อยู่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่อุตรดิตถ์เลย หนองคายค่ะขยับมาที่อีสานตอนบนถึงล่างตามลำน้ำโขงเลยนะคะหนองบัวอุดรขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดลุ่มน้ำชีก็ต้องติดตามด้วยค่ะในแถบภาคตะวันออกแนวรับลมมรสุมในพื้นที่ภาคใต้หลายๆจังหวัดก็ต้องเตรียมรับมือนะคะนั่นทำให้พอเราตีจากดาวเทียมไปดูเป็นแมปแบบนี้จะมีพื้นที่ฝนตกหนักที่ไหนบ้างสีเหลืองกระจายตัวอยู่แทบทุกทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะอันนี้เป็นพื้นที่ฝนตกหนักแต่ที่ไฮไลท์ค่ะคุณผู้ชมดูที่สีแดงค่ะ แนวร่องมรสุมแนวรับลมมรสุมของประเทศรับศึกหนักเลยนะคะจันทบุรีและตราดและก็ที่พังงาสตูลตรังค่ะนี่เป็นห้าพื้นที่สีแดงในวันนี้ค่ะทีนี้ฝนตกหนักที่ไหนบ้างจะได้เตรียมตัวกันไปดูอีกชุดข้อมูลหนึ่งกันค่ะคุณผู้ชมในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีฝนตกหนักสูงสุดอยู่ที่คลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะ สอง ร้อยหกสิบสามจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะที่เหลือในสิบอันดับค่ะแช่อยู่ที่ภูเก็ตพังงากระบี่ในระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อยหกสิบ มิลลิเมตรค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลวันนี้นะคะเตรียมตัวเหมือนกันค่ะฝนตกหนักปานกลางถึงหนักในช่วงเที่ยงเป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนลงมาแล้วนะคะและจะหนักมากฝนส่งคุณผู้ชมกลับบ้านเลิกเรียนพอดีค่ะบ่ายสามฝนจะเริ่มหนักและก็หกโมงเย็นค่ะคงไม่ต้องคาดเดาเลยว่าคนในกรุงเทพจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตในวันนี้กันอย่างไรนะคะและขณะนี้ค่ะเริ่มมีตัวแปรเพิ่มเข้ามาค่ะเป็น depression อีกลูกหนึ่งนะคะกำลังขยับเคลื่อนเข้ามาค่ะแล้วก็จะมีผลต่อพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยทั้งอีสานตอนบนและเหนือตอนบนนะคะจะมีฝนเริ่มเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าค่ะที่ตัว depression นะคะจะขยับเข้าไปที่เวียดนามที่เมืองดานังค่ะที่ดานังจะมีฝนตกหนักมากรวมไปถึงที่ท่าแขกของลาวด้วยแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะแล้วของไทยค่ะยี่สิบกันยายนเป็นต้นไปจะมีฝนตกหนักมากที่จังหวัดนครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีและพื้นที่ใกล้เคียงค่ะจากนั้นยี่สิบเอ็ดกันยายนก็จะมีฝนตกหนักมากที่ตอนบนของประเทศนะคะแพร่ตอนบนลำปางตอนบนเชียงรายเชียงใหม่ตอนบนค่ะอันนี้เป็นการเตือนภัยล่วงหน้าที่เราเอาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมีการประชุมของหลากหลายหน่วยงานที่ดิฉันบอกไปแล้วนะคะว่าเป็นคนที่มีข้อมูลมีความรู้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเตือนภัยและเรื่องของสภาพอากาศค่ะทั้งกระทรวงดิจิทัลกระทรวงมหาดไทยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ายโทรศัพท์มือถือนะคะทั้งค่ายสีส้มๆแดงๆและค่ายสีเขียวค่ะกสทช สทนช สสน และก็นายกรัฐมนตรีค่ะสิ่งที่เปลี่ยนไปคือนายกสั่งการให้ทำระบบการแจ้งเตือนภัยแบบรายพื้นที่ส่งผ่านไปยัง เอส เอ็ม เอส มือถือให้กับคุณผู้ชมเรียกกันเป็นภาษาทางการว่า Cell Broadcast นั่นเองค่ะนี่จะเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือว่า Quick Win ที่จะต้องทำให้เสร็จค่ะแต่ทีนี้จะเสร็จยังไงในปีนี้ค่ะ ก็มีแผนว่า เอส เอ็ม เอส ที่จะส่งให้ได้เนี่ยจะต้องเสร็จภายในปีนี้ให้ได้การเตือนภัยจะส่งไปยังมือถือของคุณผู้ชมแบบในญี่ปุ่นค่ะแม้คุณผู้ชมจะปิดเสียงโทรศัพท์มือถืออยู่ เอส เอ็ม เอส นี้มันจะดังค่ะมันก็จะแจ้งแจ้งเตือนเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแจ้งได้เป็นรายพื้นที่เบื้องต้นวิธีการก็คือคุณแพทองธารสั่งการให้ใช้งบกสทช.ไปก่อนค่ะไปลงทุนระบบเทคโนโลยีให้ได้ก่อนส่วนในระยะยาวก็จะใช้งบประมาณของหน่วยงานที่ดูศูนย์ภัยพิบัติก็คือปภ.จะไปทำระบบให้เสร็จช้าที่สุดกลางปีหน้าต้องได้ใช้ เอส เอ็ม เอส นี้ค่ะส่วนเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศค่ะคุณแพทองธารก็สั่งการให้ไปหารือกับทางฝั่งเมียนมาเพราะว่าครั้งนี้สาหัสกันทั้งคู่นะคะคนที่แม่สายกว่าจะรู้ว่าน้ำป่ามาก็เหลือเวลาให้หนีแค่ครึ่งชั่วโมง ฝั่งเมียนมาก็เละเหมือนกันค่ะก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องคุยกันเพื่อวางแผนเรื่องของการบริหารจัดการภัยพิบัติบริเวณชายแดนนะคะแต่นั่นค่ะคือฝันว่าเราอยากจะมีระบบเตือนภัยที่มันยั่งยืนแล้วก็แม่นยำแต่ทีนี้ตอนนี้ค่ะย้ำกันอีกทีว่าการเตือนภัยของเราเป็นระบบแมนนวลค่ะใช้หอกระจายข่าวใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านเอาข่าวไปบอกให้กับคนในชุมชนได้รู้เนื้อรู้ตัวคำถามก็คือว่าอย่างศูนย์เตือนภัยพิบัติปภเนี่ยค่ะมีความเชี่ยวชาญในการเตือนภัยมากน้อยขนาดไหนทำได้ไวกว่านี้ได้ไหมท้องถิ่นเขาจะได้หนีกันได้ทันท่านปลัดมหาดไทยก็ตอบคำถามนี้โดยยอมรับว่าตัวระบบมันมีปัญหาจริงๆค่ะประสิทธิภาพเนี่ยมันขาดไปจริงๆโดยเฉพาะกับพื้นที่แม่สายแต่ท่านยังเชื่อว่าการเตือนสาธารณภัยยังไงควรเป็นระบบ single command จากส่วนกลางจะยังดีกว่าค่ะ
นะมันมันต้องมี single command มันก็ต้องเป็นรัฐบาลกลางใช่ไหม
ค่ะ
รัฐบาลกลางพอรัฐบาลกลางทำเนี่ย พี่น้องประชาชนทั้งคนไทยแล้วก็ ที่อยู่ทุกสารทิศแล้วคนต่างชาติที่จับพลัดจับผลูอาจจะต้องเขาอาจจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยแต่เขาต้องได้รับข้อมูลเหมือนเราไปญี่ปุ่นน่ะนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยก็ต้องต้องได้รับการแจ้งเตือนภัยอันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านสั่งแล้วแล้วก็เราขับเคลื่อนแล้วอันนี้ก็จำเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนในแง่ การทำงานร่วมมือกับท้องถิ่นโดยให้ท้องถิ่นเป็นผู้บริหารจัดการเนี่ยตอนนี้กระทรวงมหาดไทยเราก็มีต้นแบบอยู่เรา เอ็ม โอ ยู กับสสน ของดอกเตอร์ลอยยนต์ลอยบุญ ในการที่จะ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะเพราะว่าท้องถิ่นในประเทศนี้ก็มีหลายหลายรูปแบบถูกไหม
ค่ะ
คำว่าท้องถิ่นเนี่ยนะ ในเชิงในเชิงบริหารจัดการภาพรวมของจังหวัดเนี่ย เราฝากความหวังไว้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเรื่องนี้เราก็
อืม
ขับเคลื่อนมา น่าจะตั้ง ห้าปีแล้วล่ะนะในการที่จะพยายาม
ค่ะ ถ้าเช่นนั้นเวลาเลือกนายกอบจคุณผู้ชมต้องต้องถามแล้วล่ะค่ะว่ามีนโยบายเกี่ยวกับภัยพิบัติมากน้อยขนาดไหนทีนี้ค่ะท้องถิ่นเนี่ยพร้อมแค่ไหนกับการเตือนภัยที่มันมีโจทย์ใหญ่ที่เราคุมไม่ได้ก็คือธรรมชาติเปลี่ยนค่ะไทยมีการกระจายอำนาจระดับจังหวัดที่มีหลากหลายหน่วยงานนะคะอย่างเช่นอบจ ก็เป็นหนึ่งในกลไกแล้วก็ยังมีผู้ว่า ซี อี โอ ที่ยังคงหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตามวาระค่ะท่านปลัดมทยืนยันว่าบางจังหวัดทำงานได้ดีเช่นอบจแพร่ค่ะส่วนผู้ว่าเชียงรายก็ทำงานไม่ได้พักทำงานไปกินยาไปจึงเชื่อว่ากลไกระดับจังหวัดทำได้เต็มที่แล้วเพียงแต่ปัญหาหลักๆเลยค่ะในช่วงเวลาที่ผ่านมางบที่จะไปลงทุนกับเทคโนโลยีระบบเตือนภัยมันไม่มีค่ะ
เสียงคนบ่นว่าหน่วยงานเนี่ยนะในโซเชียลเนี่ยมีนะแต่ว่าเขาไม่ทราบข้อเท็จจริงอย่างที่
ค่ะ อืม
พี่พูดไปเนี่ยถ้าน้องตั้งใจฟังน้องก็จะเห็นว่าว่า เราก็ยอมรับว่ามันมีจุดบอดอยู่เพราะว่า
ค่ะ
ไอ้ระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ดีนะ แต่ว่าเรายังอาศัยแมนนวลอยู่นะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่นิ่งอะไรนะแม่
อืม อืม
เราก็ไอ้ต้องไอ้มันก็ต้องทำคู่ขนานกันไปเพราะว่าปภเขาไม่ได้มีงบประมาณอยู่ในกระเป๋าเขาเอง
ค่ะ อื
นะ
ม ๆ
นายกรัฐมนตรีเห็นความสำคัญ ชีวิตมันก็ง่ายขึ้นนึกออกไหม
ค่ะ
ครม.เห็นความสำคัญชีวิตมันก็ง่ายขึ้น
เข้าใจค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็เราก็ได้รับ ความสำคัญแล้วอย่างที่เล่าเนี่ย
อื
ส่วนในแง่ของ
ม ๆ
ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอนี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้หรอก นะเพราะว่า
อืม
เขาเนี่ย ผูกพันรักใคร่กับพี่น้องประชาชนเนี่ย มากกว่า คนที่อยู่นั่งอยู่บน หอคอยงาช้างอะไรเยอะแยะนะ
อืม
เพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยถูกถูกเรียกเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่นะ เรียกเป็น เรียกเป็นอะไรล่ะเหมือนญาติผู้ใหญ่อ่ะ